วันที่ ยี่สิบสาม เดือนหก ปีหกหกไพ่บอกทีดวงวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไม่หมอหน่อยนะคะ อืม เด็กถือดาบขี่มาเออการงานดีนะคะ เป็นมีพลังในการทำงาน มีกำลังใจ มุ่งไปข้างหน้านะ เดอะซัน ความหวังใหม่ สิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะคะ ความสำเร็จ เก้าถ้วย ความสำเร็จทุกอย่าง โอ้วันนี้ไพ่ดีนะคะ เนาะ อืม ขยันขันแข็ง มุ่งมั่นในการทำมาหากิน การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้พลังงานดีๆบวกๆนะคะ สำหรับใครที่มาดูเนาะ อืม หนึ่งไม้ มุ่งไปข้างหน้าประสบผลสำเร็จนะคะ สิ่งต่างๆก็ดีเด้อวันนี้ ไปมาดูเนาะ โอเค หนึ่งเหรียญ โอ้ วันนี้การเงินดี การงานดี ทุกอย่างดี เจอสิ่งใหม่ๆ ทุกอย่างดีหมดเลย เนาะ โอ้ หนึ่งดาบพระราชา มงกุฎสวนดาบ คนที่เก่งเข้มแข็ง เออ การงานการเงินดี เพื่อนดี ทุกอย่างดีนะคะ ทำงานวันนี้ ลงทุนได้แล้วเนี่ย นู่นความสำเร็จความสมหวังสิ่งต่างๆ หมู่คณะก็ดี ทำงานหมู่คณะก็ เออ วันนี้ดีนะคะ ใครดูเนี่ย พลังงานบวกๆ มีแต่ไพ่ดีๆเลยเนาะ นี่ความรักก็ดี แฮปปี้นะคะ ทำอะไรก็ ก็ดีไปหมดเนาะ การงานดี การเงินดี ความรักดีนะวันนี้นะ ใครดูบ้างเอ่ย ใครดูก็รับพลังงานบวกๆไปนะคะ โอ้ มา หนึ่งไม้นะคะ หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ หนึ่งดาบออกหมด ทุกอย่างพระราชินีถือดาบ ทุกอย่างดีหมดเลย ใครมา ใต้ไพ่ก็ยังดี โอ้โห วันนี้ใครมาเห็นก็รับพลังงานบวกๆทุกอย่างดี การงานการเงินดี ความรักดี การลงทุนได้นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ แม่หมอหน่อย สุขสมหวังทุกคนนะคะ ขอให้เจอสิ่งดีๆค่ะ พลังงานบวกนะคะ แม่หมอหน่อยค่ะ สวัสดีจ้า